死ぬほど負けず嫌いなんだよ。風精霊魔子、シルクの息吹。アスタは俺のライバルだ。アスタは俺のライバルだ。
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BlackClover M นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับตัวละครที่กำลังจะมาใหม่นะครับผมตัวยูโน่แดงนะเออตัวยูโน่ที่เป็น debuffer ตัวนี้เนี่ยว่าสมควรเปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับใครกันที่สมควรเปิดนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยยูโน่คนนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครประเภท debuffer นะครับเป็น เอส เอส อาร์ เนาะอ่าจะเป็น debuffer สีแดงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill กันดีกว่านะครับผมไล่ตั้งแต่ skill แรกเลยดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับคือการโจมตีปกติเนี่ยแหละครับเออแต่ว่ามันจะมีนะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะเพิ่มความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยติดใบ้หรือว่าใบ้อย่างสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับใบ้กับใบ้อย่างสมบูรณ์ก่อนนะว่าต่างกันยังไงนะครับ skill ใบ้เนี่ยถ้าเกิดเป็นใบ้ปกตินะอ่าเป้าหมายเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ skill สองได้นะครับเออมันมันคือมันไม่สมบูรณ์นะครับใบ้แค่ skill สองอย่างเดียวเป้าหมายยังสามารถใช้ skill ประสานหรือว่า Ultimate Skill ได้ตามปกตินะครับอันนี้คือ skill ใบ้ธรรมดานะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยมันจะมีใบ้อย่างสมบูรณ์ด้วยนะครับใบ้อย่างสมบูรณ์ในเกมนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ทั้ง skill พิเศษแล้วก็ skill สองได้นะครับก็จะค่อนข้างดีกว่าแบบเยอะมากๆนะครับอันนี้คือโอ้บอกเลยว่าป่วนจริงๆนะฮะสำหรับตัวยูโน่นะฮะ skill แรกก็อ๋อถ้าเกิดว่าเป้าหมายติดใบ้หรือว่าใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยจะเพิ่มความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับเออ spam skill ได้รัวๆเอาง่ายๆนะฮะมากันที่ skill ที่สองกันดีกว่านะครับผม skill สองของยูโน่เนี่ยก็จะอ๋อเป็น skill หมู่นะเพื่อนๆนะเป็น skill หมู่ skill นี้เนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายนะครับติดใบ้นะฮะแต่ต้องบอกว่าโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราอัพเลเวล skill ถึงเลเวลห้าเนี่ยจะเพิ่มโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับครึ่งๆนะครับเออใบ้ไปห้าตัวติดประมาณ สองสาม ตัวอะไรประมาณนั้นแหละเออใบ้ไปสี่ตัวติดสองตัวนะครับเออ feel อารมณ์ประมาณนั้น ส่วน skill ultimate เนี่ยก็จะเป็น skill เดี่ยวนะครับผมแต่ว่า skill นี้จะเป็นใบ้อย่างสมบูรณ์นะครับไม่สามารถใช้ได้ทั้ง skill พิเศษแล้วก็ skill สองได้นะครับอันนี้คือดีมากๆแล้วใบ้สอง turn ด้วยนะโคตรนานนะครับเออแล้วก็มียั่วยุให้กับเป้าหมายด้วยทั้งสองอย่างเนี่ยการันตีติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออแล้วก็มีผล debuff ด้วยนะครับผมที่จะลดความคล่องตัวให้กับเป้าหมายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไอความคล่องตัวเนี่ยผมพูดถึงหลายคลิปแล้วเนาะเออความคล่องตัวคือเกจเหลืองๆนะครับใต้ monster หรือว่าใต้ศัตรูนะครับนั่นแหละคือความคล่องตัวนะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยออก turn ได้ช้ากว่าเดิมนะครับมันคนละอันกับ speed นะส่วน skill ประสานนะครับ skill ประสานเนี่ยมันจะเป็น skill เดี่ยวนะครับผมแต่ว่าประสานก็ดีเหมือนกันนะคือมันเป็นการใบ้อย่างสมบูรณ์แต่ว่าแค่หนึ่ง turn นะครับผมทีนี้เราดูมาดูกันการปลดดาวของตัวละครยูโน่กันดีกว่านะครับว่าปลดดาวเนี่ยมันโอเคแค่ไหนนะครับ การปลดดาวของยูโน่นะครับเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับผมที่ได้รับผลการใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเอ่อจะให้เราเนี่ยเพิ่ม เอส พี ตัวเองสองหน่วยหมายความว่าเราจะ spam ulti ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับอันนี้คือดีมากเลยนะเออสองดาวเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าจะปั้นเนี่ยผมว่าสองดาวเนี่ยมันควรจะทำมากๆนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยการโจมตีนะครับศัตรูที่ใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์ด้วยการโจมตีปกติเนี่ยจะแค่เพิ่มความคล่องตัวนะครับแต่อันนี้คือติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือเรามีเกจ ulti ได้เร็วขึ้นนะครับผมทีนี้เรามาดู skill แอนิเมชันของยูโน่ดีกว่านะครับว่าจะว้าวซ่าแค่ไหนนะเออการโจมตีปกติก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าตีตัวใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองนะนี่ปุ๊บ อ่าแบบนี้ครับนี่คือตีปกติ นี่เท่จริงๆนะฮะทีนี้มาดูที่ skill สองนะครับเป็น skill หมู่นะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใบ้ศัตรูนะครับเป็นหมู่นะฮะถ้าอัพเลเวลห้าคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ มันคือลมหายใจพูดป่ะเพื่อน ป๊าบ อือหือโคตรเท่นะฮะอ่ะทีนี้มาดู Ultimate Skill กันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับผมว่า skill Ultimate เนี่ยจะเป็น skill เดี่ยวนะอ่า skill เป้าหมายเดี่ยวแต่ว่าเขาจะสามารถแปะใบ้อย่างสมบูรณ์ได้นะครับผมแล้วก็มียั่วยุแล้วก็ลดความคล่องตัวได้นะฮะตอนนี้ต้องบอกว่ามีไม่กี่ตัวนะครับที่เป็นใบ้อย่างสมบูรณ์นะเอออย่างเช่นตัวยามิฟ้าเป็นต้นนะครับผมโอเคไป หืมแอนิเมชัน โอ้ โอ้โหเท่เกิน อือหือโอเค นี่แล้วก็ติดยั่วยุลดความคล่องตัวครบเลยนะครับผม <laughs> โคตรดีนะฮะตัวนี้ดีมากๆนะครับเป็นตัวโคตรปั่นป่วนใน pvp นะผมมองว่านะเออเพราะว่าคือตัวเขามีทั้งใบแล้วก็ใบแบบอย่างสมบูรณ์แล้วก็มียั่วยุอีกนะครับไหนจะเพิ่มเกรดให้ตัวเองได้ด้วยลดเกรดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยคือแบบตัวป่วนแบบชั้นดีเลยนะครับผมใครที่จะต้องการเปิดตัวนี้เนี่ยผมมองว่าต้องเป็นคนที่ชอบ pvp นะเออตัวนี้ผมมองว่าการ พี วี อี ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเอาตรงๆนะครับผมไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบ pvp อ่ะผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็น meta ใหม่นะครับผมในการ pvp เลยแหละนะครับแล้วอนาคตนะครับผม อันไกลๆเอ้ยเอ้ยหรือว่าไม่ไกลว่าเออแอตตานะครับผมร่าง Black เนี่ยร่างปีศาจก็กำลังจะมาด้วยนะครับผมถึงตอนนั้นเนี่ยเรามาเอามา combo กับตัวแอตตานะครับทำเป็นทีมแดงก็ไม่แย่นะครับผมบอกเลยว่ามีไว้ไม่เสียหายนะครับสำหรับยูโน่แดงคนนี้นะครับผมแต่อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้เน้นคอนเทนต์ pvp มากขนาดนั้นนะครับผมอชอบคอนเทนต์ พี วี อี เป็นหลักเนี่ยตัวนี้ บอกตรงๆว่าก็อาจจะไม่ค่อยได้เก่งมากนะครับผมในคอนเทนต์ พี วี อี นะเออ เราอาจจะเก็บตัวนะครับผมเก็บตัวไว้เปิดตัวที่มันแบบเก่งกว่านี้นะครับผมก็ได้เหมือนกันนะแต่ในส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งมากๆนะครับในคอนเทนต์ pvp นะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรีวิวยูโน่นะครับผมควรจะเปิดดีไหมเนี่ยเออแล้วแต่เพื่อนเลยนะครับผมใครที่ชอบก็จัดไปเลยนะครับอย่าให้เสียนะครับของมันต้องมีนะเออไว้เจอกันนะครับผมในอัปเดตยูโน่วันที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมก็คือพรุ่งนี้นะเตรียมตัวเตรียมกาชากันพร้อมหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้คลิปผมด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ